หลังจากจอห์นมาสตันเสียชีวิตเพราะเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลับคำสัญญาที่เคยให้ไว้ ตัวละครหลักของผู้เล่นจะถูกเปลี่ยนเป็นแจ็คมาสตันในวัย 19 ปี และตัวเกมเองก็จะไม่มีภารกิจหลักให้เราติดตามอีกต่อไป หลายคนคงคิดว่านี่เป็นจุดจบของเกมนี้ใช่ไหมครับ แต่ทว่าภารกิจสุดท้ายของเกมภาคนี้จะถูกซ่อนอยู่ในเมืองแบล็กวอเตอร์เพราะหลังจากที่เราได้ไปคุยกับชายคนนี้ เราจะได้ข้อมูลที่อยู่หลังการเกษียณของเจ้าหน้าที่รอส เมื่อเราตามไปจึงได้รู้จากเมียของเขาว่า เจ้าหน้าที่รอสกำลังออกไปตกปลากับน้องชายในเขตเม็กซิโก ทันทีที่เราตามไปจนเจอตัวของเจ้าหน้าที่รอส
You killed my father.
นี่จะเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งสุดท้าย ระหว่างมาสตันและเจ้าหน้าที่รอส แน่นอนว่าตัวของแจ็คจะเป็นฝ่ายชนะในการดวลปืนแบบซึ่งซึ่งหน้า และเกมก็จบลงอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ ในภารกิจที่มีชื่อว่า Remember My Family หรือจงจดจำครอบครัวของเราเอาไว้